บทที่ 12 ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำขอสรุปเรื่องระดับจิตและภูมิธรรมของโพธิสัตว์ต่อไปอีกสักหน่อยเถิด มี3อย่างคือ 1. ปุถุชนโพธิสัตว์ ถ้าเป็นฆราวาสที่ยังครองเรือนแบกโลกอยู่ก็ถือเพียงศีลห้าเท่านั้น อุปมาเหมือนกับว่าได้เอาต้นดอกบัวไปปลูกไว้ในกองเพลิง จงพยายามปลูกรดน้ำไปเรื่อยๆ นานไปไฟดับบัวก็จะงอกงามขึ้นมาเองยังดีเสียกว่าที่ไม่ได้คิดปลูกไว้บ้างเลย แล้วจะไม่มีพืชพันธุ์ให้เกิดเชื้อบุญกุศลในอนาคตการได้เลย 2. อริยโพธิสัตว์ ถ้ามาถึงชั้นนี้ส่วนมากออกบวชแล้วนับตั้งต้นจากพระโสดาบันขึ้นไป อุปมาเหมือนกับว่าได้เอาต้นดอกบัวไปปลูกไว้ในดินที่มีน้ำหล่อเลี้ยง มันจะเจริญงอกงามได้ง่ายเร็วกว่ากันมาก 3. มหาโพธิสัตว์นั้นบุญกุศลบารมีเต็มเปี่ยมมากแล้ว อีกชั้นเดียวก็เป็นพระพุทธเจ้าได้แล้ว อุปมาเหมือนกับว่าได้เอาต้นดอกบัวหรือพืชพันธุ์ของรากเหง้าบัว เที่ยวไปปลูกไว้ในแดนดินทุกโลกธาตุ ปลูกไว้ในดวงจิตของเทวดาและมนุษย์ เปรต ยักษ์มาร อสูรกาย และสรรพสัตว์ที่ยังท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะสงสาร โดยไม่มีประมาณและจำกัด ในสมัยพุทธกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรับรองสรรเสริญมหาคุณธรรมของพระมหาโพธิสัตว์ไว้6พระองค์คือ 1. พระศรีอริยเมตไตรมหาโพธิสัตว์หรือนี่เล็กใต้ผู้ศักดิ์ 2. พระกวนอิมมหาโพธิสัตว์หรือพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์ 3. พระมหาสถามปราบมหาโพธิสัตว์หรือใต้ซีจีใต้ผู้ศักดิ์ 4. พระกสิติคันราชามหาโพธิสัตว์หรือตีจังอ้วงใต้ผู้ศักดิ์ 5. พระมัญญชุสีมหาโพธิสัตว์หรือบุ้งสู้ใต้ผู้ศักดิ์ 6. พระสมันตภัทรมหาโพธิสัตว์หรือโพเฮียงใต้ผู้ศักดิ์ ที่ได้กล่าวเปรียบเทียบภูมิธรรมของพระโพธิสัตว์3ชั้นมานั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า มนุษย์ทุกท่านถ้ามีความปรารถนาแล้วต้องได้บรรลุถึงหมด ตราบไปจนกระทั่งสัตว์เดรัจฉาน ก็ยังมีสิทธิที่จะบรรลุถึงได้เท่ากัน ยกเว้นจะช้าหรือเร็วเท่านั้น ได้ผ่าน3ชั้นนี้ไปแล้วจึงจะบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณหรือพุทธภูมิ รวม4ชั้น สรุปไว้ทีก่อน ภิกษุตุ้นโคงพอได้ฟังท่านอาจารย์เทศนาธรรมจบลงแล้วก็กราบท่านอีก3 ครั้งด้วยความปิติซาบซึ้งในการได้รับแสงสว่างแห่งปัญญาญาณเกี่ยวกับเรื่องโพธิสัตว์ภูมิครั้งนี้เป็นอย่างสูงสุด แต่ในขณะที่กำลังฟังธรรมะอยู่นั้นก็ลืมเรื่องความรักในกุลสตรีผู้นั้นไปได้พักหนึ่ง พอหยุดจากฟังธรรมะสักครู่หนึ่งก็อดที่จะหวนกลับไปคิดถึงรูปโฉมโนมพรรณและอิริยาบถอันทรงเสน่ห์ของนางนั้นไปเสียไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสุนทรีมโนภาพที่เห็นแจ่มใสติดเนื้อต้องใจมากและจะคอยติดตามมาฉายอยู่ในความนึกคิดเป็นแวบแวบเสมือนว่าได้นิมิตดั่งเพ่งดวงกสิณในการเจริญสมถกรรมฐานก็ไม่ปาน เฮ้อ กามหนอกามที่ยังมีกามหนอ ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำรู้วาระจิตของศิษย์ดีจึงได้พูดต่อไปอีกว่า อันคู่ครองของมนุษยชาติแต่ละบุคคลนั้นเมื่อมันมีขึ้นมาได้มันก็ต้องจากกันได้ เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของโลกิยสมบัติย่อมจะไม่เที่ยง แล้วการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มีโชคดีมีปัญญามีกายเนื้อที่ไม่พิกลพิการ มีร่างกายสมบูรณ์แบบดีได้นั้นมิใช่ว่าจะสร้างสมบุญกุศลบารมีมาเพียงแต่ชาติเดียว เราจะต้องเกิดแล้วก็ตายต้องทิ้งร่างกายเป็นซากศพให้เน่าเปื่อยไว้ทับถมพื้นแผ่นดินเป็นอย่างนี้มานับครั้งหรือนับชาติไม่ถ้วนแล้วจะเป็นชาติของสัตว์เดรัจฉานก็ดีจะเป็นชาติของมนุษย์ก็ดีเกิดแล้วก็ต้องตายเหมือนกันหมดไหลเรื่อยเกิดดับด้วยความเปลี่ยนแปลงของความไม่เที่ยงที่ยังมีสังขารอยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมา แล้วยังจะต้องเกิดเกิดดับดับซ้ำๆซากๆไปนานอีกกี่ร้อยกับพันชาติก็ยังไม่อาจที่จะประมาณให้รู้ได้ถ้าเธอยังไม่ได้บรรลุธรรมในชั้นที่ปลอดภัยเป็นอย่างนี้อริยปราชญ์ทุกยุคทุกสมัยท่านจึงมองเห็นด้วยปัญญาญาณจนทะลุปลุกโปร่งข้ามภพข้ามชาติหมดตลอดสายไปเลยว่า ชีวิตคนนี้อายุ100 ปีก็เพียงชั่วพักเดียวโลกนี้เต็มไปด้วยมายาสังสารวัฏนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาและสุญญตาแล ฉะนั้นถ้าเธอเชื่อว่าตายแล้วเกิดไม่ใช่ตายแล้วสูญก็ไม่ต้องสงสัยปัญหาที่ว่า ในระหว่างการท่องเที่ยวเวียนเกิดและเวียนตายอยู่นั้นเป็นของธรรมดาธรรมดาที่ทุกคนหรือสรรพสัตว์อาจจะต้องได้เคยเป็นผัวเมียพ่อแม่ญาติสนิทมิตรสหายกันมาบ้างแล้วไม่ชาติใดก็ต้องมีชาติหนึ่งแน่นอน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนให้เราแผ่เมตตากรุณาจิตไปยังสรรพสัตว์ให้กว้างขวางโดยไม่มีประมาณและขอบเขตจำกัด และยังสอนไม่ให้ฆ่าชีวิตกันไม่เบียดเบียนชีวิตเลือดเนื้อซึ่งกันและกันอีกด้วยเป็นของธรรมดาธรรมดา ถ้าชาติก่อนหรือชาติที่ใกล้ๆกันเคยมีความรักผูกพันกันอย่างดีมาแล้วพอมาได้พบเห็นกันในชาตินี้เข้าอีกก็มักจะเกิดพลังงานกระแสของความรักเกิดขึ้นได้โดยสัญชาตญาณกระแสของความรักใคร่ดึงดูดจิตใจมีอยู่ในตัวซึ่งกันและกันมากเป็นพิเศษ แต่ถ้าเป็นชาติที่ห่างไกลกันมากแล้วกระแสพลังงานแห่งความรักที่เคยผูกจิตติดเนื้อต้องใจฝังไว้ในวิญญาณนั้นก็ย่อมจะอ่อนกำลังลงไปตามกรรม หรือถ้าชาติก่อนเคยฆ่าชีวิตกันมาเคยกินเลือดกินเนื้อกันมาเป็นศัตรูกันมามากมายแล้วพอมาเกิดในชาตินี้เพียงแต่ได้เห็นหน้ากันเท่านั้นจิตก็มักจะเกิดพลังงานที่ขัดกันไม่พอใจกันคือมีปฏิกิริยาต่อต้านขึ้นมาภายในจิตใจที่เขาเรียกกันว่าพอเห็นหน้าก็ไม่ถูกชะตากันไปเสียแล้วอย่างนี้เป็นเพราะแรงของอกุศลกรรมวิบากตั้งแต่หนหลังมันส่งผลมามากมายด้วยจึงทำให้มีอันเป็นไปอย่างนั้น แล้วฉันจะบอกวิธีแก้หรือเคล็ดลับในการแก้ไขให้จากหนักเป็นเบาลงได้ คือถ้าไปพบเหตุการณ์เช่นนี้แล้วต้องรีบแก้ไขให้หมดเวรกันอย่าคิดไปเพิ่มเวรบวกกรรมซ้ำเติมให้มันหนักกันลงไปอีกนา ต้องคิดลบออกให้เบาลงให้จืดจางลงไปอีก อุปมาได้กับเสมือนน้ำชาที่เขาชงแก่จัดจนเกินไป หรือน้ำหวานที่ใส่น้ำตาลมากจนเกินไปนั้น การแก้ให้หายได้ก็คือเอาน้ำจืดเติมลงไปเติมได้มากเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็จะจืดลงเท่านั้น หรือลดความแก่เข้มข้นลงไปได้เท่านั้นนั่นก็คือพยายามสร้างสมแต่กรรมดีและแผ่เมตตาจิตช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ทางตรงก็เอาทางอ้อมไว้เสมอๆ ถ้าปัจจุบันกรรมแรงมากพอก็จะทำให้อดีตกรรมอ่อนแรงลงได้เช่นทีแรกไม่ชอบกันเลยแต่พอนานๆไปก็อาจจะเกิดความรักใคร่กันเห็นคุณธรรมความดีที่มีต่อกันกลับกลายมาเป็นการเห็นอกเห็นใจกันในภายหลังก็ได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนว่า กรรมแปลว่าการกระทำ จงอย่าได้มองข้ามปัจจุบันกรรมนี้ไปเสียนา มันมีโอกาสให้เราทำมากกว่าอดีตกรรมก็ว่าได้การแก้บาปกรรมให้หนักเป็นเบาได้ทำอย่างนี้เอง แล้วพวกยึดตำราหมอดูมากจนเกินไปมักจะต้องล้มเหลวหรือผิดพลาดในคำพยากรณ์นั้นบ่อยๆก็เป็นเพราะว่า ตำราหมอดูเขาวางสูตรเลขไปในทำนองตายตัวเป็นเที่ยงเป็นอัตตามัวหลงคำนวณอยู่แต่อดีตกรรมและอนาคตกรรมเป็นกฎเกณฑ์ที่ตายตัวแล้วผู้เป็นหมอดูก็หาได้เฉลียวใจไม่ว่ากรรมนั้นมันอาจจะก่อขึ้นได้ในปัจจุบันนี้ก็ได้เช่น หมอดูบอกว่าดวงดีไม่ตายโหง แต่จงอย่าไปนอนให้รถทับนาอย่าให้เขาใช้อาวุธฆ่าฟันนาเป็นตายหมดแน่นอน ปัจจุบันกรรมก่อขึ้นได้ทุกลมหายใจเข้าออกพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าตำราหมอดูเป็นเดรัจฉานวิชา คือทำให้ก่อกรรมสัตว์โลกวนเวียน อธิบายเพิ่มเติมว่า อย่าตื่นข่าวหลงงมงายมากเกินไปนักมีแต่เสียเงินทองเท่านั้น พระพุทธเจ้าก็ยังมีอาการเจ็บป่วยได้พระอรหันต์ก็ยังมีถูกโจรฆ่าตายถูกควายขวิดตายก็มีแต่พระอริยเจ้าท่านไม่มีทุกข์มากมายต้องร้องโวยวายเช่นอย่างปุถุชน กรรมร่วมบาปจากปากของหมอดูนั้นจะอยู่นานๆเท่าที่สัตว์นั้นยังวนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารแล เพิ่มเติมได้ว่าถ้ามองไม่เห็นการเกิดและตายต้องวนเวียนคือทุกข์และกรรมร่วมและโลกุตตรธรรมแล้วจะฟังตรงนี้ไม่รู้เรื่องเลยหรือยังงงๆโดยธีรทาส คือยังผิดผิดถูกถูกไว้ใจไม่ได้หมด แล้วยังทำให้สัตว์โลกหลงผิดในทางมรรคผลนิพพานอีกด้วย พระพุทธศาสนาจึงมุ่งปัจจุบันกรรมก่อนเป็นเป้าหมายปัจจุบันกรรมถ้าทำดีแก้ตก อนาคตกรรมย่อมจะดีตามไปด้วย ส่วนอดีตกรรมถึงจะตามมาถ้าเป็นบาปหนักก็มักจะอ่อนกำลังลงพอมีทางแก้ไขได้บ้าง ความฉลาดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็อยู่ที่มองเห็นตรงนี้ซึ่งศาสนาอื่นๆมักจะมองข้ามไปมาก เอาละฉันพูดเรื่องภาษาของที่คนโง่ๆชอบฟังให้เธอได้สติมาพอเป็นแนวทางให้แยกเป้าหมายได้ออกบ้างแล้ว อันที่จริงเรื่องตายแล้วเกิดเรื่องชาติหน้ามีจริงไหมนั้นยังไม่ใช่เป้าหมายของพระพุทธศาสนาที่แท้จริงนักเขาสอนกันมาก่อนพระพุทธศาสนาตั้งนมนานกันแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาศึกษาหมดแล้วจึงเห็นว่าเป็นเรื่องของโลกียตัณหาไม่ใช่เป็นเรื่องด่วนจีไม่ใช่เป็นวิถีทางที่จะดับทุกกายดับทุกกระวนกระวายจิตใจได้แท้จริงไม่ได้ทำให้วิญญาณหลุดพ้นและยังเป็นปัญหาที่ตอบและถกเถียงกันไม่จบได้เลย ไม่ใช่จุดที่ด่วนเป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ ถ้าบุคคลใดมัวขืนไปวุ่นเอาแต่จะถกเถียงกันสืบเสาะค้นหาเรื่องโง่ๆเหล่านั้นกันอยู่ตลอดชีวิตไปแล้ว ตัวเขาผู้นั้นอาจจะไม่มีเวลาพอ ไม่มีโอกาสเจริญธรรมดับทุกข์กายใจ เขาจะเน่าเข้าลงกันไปเสียก่อนเสียเวลาไปชาติหนึ่งเปล่าๆโดยไร้ประโยชน์ไม่ได้เกิดโลกุตตรปัญญาดับทุกข์ทางวิญญาณได้เลย ทำไมจึงพูดอย่างนี้ ก็เธอมองดูทีไอ้นรกขุมใหญ่ที่กำลังตกกันอยู่เดี๋ยวนี้ ยังไม่คิดจะพังทลายแหวกขุมนรกนี้ให้ออกไปก่อน แล้วจะไม่ใช่คนโง่จะว่าเป็นคนอะไร คือนรกที่นั่งนอนเดินก็มักจะต้องเผชิญหน้าเกิดจากโลภะโทสะโมหะคือตกนรกเป็นทุกข์คอยหวาดระแวงภัยเป็นพิษสงอันร้ายกาจแอบฟักตัวอยู่ในรูปที่เกาะสิงซึมวิญญาณมันเหมือนไฟเผาลนจิตใจทรมานจิตใจมนุษย์จนทำให้จิตร้อนรนจิตฟุ้งซ่านจิตกระวนกระวายจนเป็นโรคจิตโรคประสาทประจำกายใจไม่ได้ส่างซา จะมีเงินทองเป็นเศรษฐีพระราชาก็ยังหนีไม่พ้นนรกขุมนี้ไปได้หมด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าฉลาดมองเห็นนรกขุมใหญ่นี้ ว่าถ้าทุกคนแก้ตกแล้ว คือถ้าไม่ตกนรกขุมปัจจุบันนี้แล้วจะปลอดภัยมาก ได้ประกันชีวิตว่าหลังจากเราตายไปแล้วไม่ต้องกลัวไม่ตกนรกขุมอื่นๆ พระพุทธองค์ทรงสอนย้ำนักย้ำหนาว่าต้องพังทลายนรกขุมปัจจุบันนี้ให้ได้ก่อนเอาชนะให้ได้ตั้งแต่ยังไม่ตายจะปลอดภัยในอนาคตแล้วปัญญาจะตีแตกได้มาก ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเข้าใจไปเองโดยปริยาย โลกีไม่จบ โลกุตระจบ ถ้าโลกุตระมีวันจบเรื่องกรรมวิบากกันได้บ้างแล สาธุ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ถูกต้องหมด แต่ชั้นเทศนาสอนธรรมะจนอ่อนใจ เป็นเพราะเรายังไม่มีปัญญาบารมีที่สูงพอในบางโอกาสก็เห็นว่าจำเป็นอยู่เหมือนกันที่จะสอนคนโง่ๆให้เข้าหาธรรมะนั้น ต้องเอาเรื่องที่คนโง่ๆชอบอยู่แล้วหรือภาษาโง่ๆนั้นเอามาประกอบคำสอนจูงใจชักนำให้เขาเกิดความสนใจแล้วดึงให้เข้าสู่เป้าหมายที่เราต้องการ จะช่วยเขาหลุดพ้นเรื่องโง่ๆได้พอเขาฉลาดขึ้นมาบ้างแล้วหรือพบทิศทางดับทุกข์ได้กันแล้วเขาก็จะเกิดวิปัสสนาปัญญามองเห็นว่าไม่ใช่เรื่องด่วนจริงๆตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วเขาก็จะละทิ้งผ่านพ้นความโง่หลงนั้นไปเองโดยปริยาย ส่วนเรื่องของคู่ครองหรือเรื่องของกามนั้น ในพระอภิธรรมนิกายธรรมลักษณ์กล่าวไว้น่าฟังมากคือ พระโสดาบันก็ยังมีกาม พระกสิทาคามีก็ยังไม่หมดกามพระอนาคามีนั้นไม่เสพกามหยาบแล้ว ถ้าเป็นฆราวาสนอนร่วมมุ้งเดียวกันกับภรรยาตน ผู้บรรลุถึงธรรมะชั้นอนาคามีบุคคลจะปลงกามกิจการประกอบเมถุนได้ตกแล้วไม่เสพก็ได้ตามที่ต้องการจิตใจควบคุมได้มากมายแล้ว ไม่หลงไปตามอำนาจของกามขนาดทำได้ถึงอย่างนี้แล้ว แต่ปราชญ์ท่านยังเปรียบเทียบไว้ว่า ชั้นอนาคามีถ้าออกบวชแล้วแต่บังเอิญจาริกไปพบคู่ครองที่เคยรักเคยชอบกันมาบางทีเดินเลยไปแล้วแต่ก็ยังอดหวนกลับมามองดูเขาอีกทีหนึ่งไม่ได้คือจิตใจยังอดที่จะอาลัยเขานิดหนึ่งไม่ได้คือยังต้องดูเสียทีก่อนแล้วค่อยจากไป หมดกามจริงๆนั้นต้องพระอรหันต์คือจิตของพระอรหันต์ท่านว่างจากโลภะโทสะโมหะท่านเป็นมนุษย์ที่สูญเสียแล้วคือจิตท่านสูญจากกิเลสตัณหาอุปาทาน ท่านหลุดพ้นจากกระแสแห่งความดึงดูดในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ ได้ตามที่ต้องการหมดแล้วซึ่งตรงกันข้ามกับปุถุชนหมดเลยนั่นเอง นี่แหละภูมิจิตของพระอรหันต์แล สาธุ ภิกษุตุ้นโคงพอได้ฟังท่านอาจารย์แสดงธรรมจบลงแล้วก็ปิติซาบซึ้งกราบท่านอาจารย์อีก3 ครั้งที่ได้รู้แนวทางแสงสว่างแห่งปัญญาในการเจริญโพธิสัตว์ธรรมมากมาย จิตใจเย็นได้เป็นพักๆคือตทังคะนิพพานได้เพียงเท่านั้นเอง พอนานๆไปหน่อยก็ยังมีอารมณ์ตกค้างบางทียังอดที่จะคิดเสียดายหวนกลับไปคิดถึงเรื่องรักๆใคร่ๆในกุลสตรีอันมีผิวพรรณเนื้อนุ่มขาวละออเป็นนวลใหญ่นั้นมายิ่งพิจยิ่งดูในมโนภาพแล้วมันช่างเปล่งปลั่งเนื้อนุ่มละมุนด้วยทรงงามเสน่ห์แห่งเพลิงกามเกิดสุนทรีจิตไปทั่วสรรพางกายเสียจริงๆจะท่องบนคติธรรมที่ว่ามีรักที่ไหนก็มีทุกข์ที่นั้นท่องไปสักกี่ร้อยจบมันก็ยังอดที่จะคิดถึงเขาไปเสียมิได้ คำว่าตทังคนิพพานหายไปหมดแล้ว เฮ้อเป็นกรรมของสัตว์โลกที่ยังมีตัณหาอยู่ทุกรูปทุกนามก็คงจะต้องเป็นอย่างนี้แหละใช่ไหมหนอ ฉันขอตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าข้าพเจ้าชาตินี้ได้ออกบวชในพระพุทธศาสนาเป็นโชคดีที่ได้พบพระอริยครูผู้มุ่งพุทธภูมิมีเมตตากรุณาจิตชี้ทางเดินแห่งวิญญาณให้แก่ข้าพเจ้าเป็นพระคุณอันสูงสุดจะหาที่เปรียบเทียบอีกมิได้แล้วแต่ในขณะนี้ข้าพเจ้ายังเป็นได้เพียงแค่ปุถุชนโพธิสัตว์ที่มีศีลวินัยบริสุทธิ์จิตใจมุ่งมั่นในธรรมนี้มิท้อถอยถ้ามาดแม้นว่าไปชาติหน้าหน้ายังไม่บรรลุธรรมเป็นพระอริยโพธิสัตว์ได้แล้วหรือยังมีกามอยู่ก็ขอให้จงอย่าได้เดือดร้อนในเรื่องกามจงได้คู่ครองที่มีอุดมคติทางธรรมตรงกันครองเรือนครองรักอยู่ด้วยความเจริญมั่งมีสีสุข และยินดีในการทำหน้าที่เป็นผู้เพาะเชื้อบุญกุศล ได้หว่านเมล็ดพืชพันธุ์แห่งพุทธะให้แก่สรรพสัตว์มิรู้จักเสื่อมไปทุกชาติภพตราบไปจนกระทั่งหมดชาติขาดภพนิพพานด้วยเทินสาธุ ภิกษุตุ้นโคงพอได้อธิษฐานจิตแล้วก็ออกจากกุฏิท่านอาจารย์ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำไปนั่งในพระวิหารเจริญอสุภกรรมฐาน แล้วเพ่งฌานพิจารณาไปจนได้เกิดปัญญาจนแยกลักษณะธาตุใหญ่ๆของมหาภูตรูปทั้งสี่ในร่างกายตนทั้งภายนอกและภายในเป็นอนัตตาและสุญญตาได้บ้างแล้วแต่วิญญาณธาตุคือความรู้สึกทางจิตใจนั้นยังไม่มีปัญญาสูงพอที่จะดับในเรื่องความนึกคิดที่ดีและที่ชั่วให้ดับให้หมดไปตามต้องการในทันทีได้ แต่จิตใจได้สงบลงทันทีอย่างมากมาย จิตที่เคยคิดปรุงแต่งเรื่องเพศตรงกันข้ามนั้นหายวูบหมดลงไปทันที จิตว่างจากกามชั้นหยาบๆมากมาย คือในที่สุดได้ชนะด้วยกรรมวิธีแบบอย่างที่กล่าวมานี้เองแลสาธุ โออมิตาพุทธ หมายเหตุโออมิตาพุทธแปลความว่าแสงสว่างไม่มีที่สิ้นสุดหรือสติปัญญาเป็นแสงสว่างไม่มีที่สิ้นสุดโดยธีรทาส โออมิตาพุทธ ฉันจับจุดธาตุแท้ของนิสัยตนเองได้แล้วคือจิตฉันเกิดกามก็เป็นวัฏฏะ ก็เป็นทุกข์ขึ้นมาทันที จิตฉันต้องวนเวียนคิดอยู่แต่ในเรื่องภพของกามนรกนี้ ถ้าฉันดับการเกิดของกามได้จิตฉันก็สงบเย็นจากกามหลุดพ้นวัฏฏะของกามภพคือตทังคะนิพพานก็อยู่ตรงนี้เองหนอ บทเสริม การศึกษาธรรมไม่ว่าศาสนาใดๆจงอย่าไว้ใจตัวอักษรจนหมดหนังสือพิมพ์ผิดได้สะกดตัวผิดได้ศัพท์หน้าผิดได้ เวลาพิมพ์ตกหล่นได้ พวกตัวสระต่างๆมักจะพิมพ์ไม่ค่อยติดต้องอ่านดาวความบ้างเป็นทุกๆโรงพิมพ์เลย ยกเว้นจะผิดมากหรือน้อยเท่านั้นแล้วผู้แปลอาจจะไม่รู้ซึ้งจริงหมด ถ่ายทอดไปสู่แต่ละภาษาสืบลงมาเป็นพันปีนั้นอาจจะมีผิดความหมายเดิมก็ได้ พระไตรปิฎกก็ยังมีการพิมพ์ผิดอยู่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงต้องตรัสหลักกามลสูตรท่านไม่จารึกพระธรรมวินัยเพราะว่าตัวอักษรเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆไม่เที่ยงเสมอไป เมื่อเขียนได้ย่อมจะลบได้สู้จารึกสืบทอดในดวงจิตปัญญาของผู้บรรลุธรรมวินัยนั้นไม่ได้เพราะเห็นปลอดภัยมากกว่ากัน ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตเป็นความจริงทีเดียว โลกทุกวันนี้เขาเถียงกันเพียงแค่ตัวอักษรที่ไม่เที่ยงยึดถือกันตรงสำนวนโวหารทุกๆศาสนาทีเดียวเลย แต่โลกทุกวันนี้เราจะหนีการใช้หนังสือธรรมะเป็นครูไม่ได้แล้ว ฉะนั้นพึงต้องระวังจงใช้ปัญญาพิจารณาปฏิบัติดูให้มากกว่าความศรัทธาแบบงมงายก่อนแล้วจะมีความรู้ที่ถูกต้องและปลอดภัยได้มาก ท่านจะฆ่าคนหรือจะฆ่าสัตว์หรือจะจูงคนลงนรกหรือนำคนขึ้นสวรรค์นั้นอยู่ที่ตัวอักษรหรือคำพูดไม่กี่คำเลย สัตว์จะตายนับไม่ถ้วนชีวิตก็ทำได้นะจะสืบบาปหรือสืบบุญเป็นพันๆปีแล โดยธีรทาส